สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้มีในส่วนของแชงเขียวมาแล้ว นั่นเองก็เป็นตามที่คิดนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยผมก็ได้ไลฟ์ไปแล้ว แล้วก็คิดว่าในวันนี้น่าจะ rerun แบบไม่รอดแล้วก็ไม่รอดจริงๆนะ ในส่วนของแชงดังนั้น หมายความว่าตู้ที่จะมาในเดือนหน้ามีโอกาสสูงมากๆที่คงเป็นนิกาบัตรดำแล้วล่ะ อันนี้แค่เป็นการคาดการณ์นะ เอาให้ชัดเจนก่อนนะครับ เพราะเนื่องจากว่าที่ผมคิดไว้เนี่ยแชงน่าจะเป็นบัตรดำในเดือนหน้า แต่ทีนี้มันมาก่อนแล้วดังนั้นเดือนหน้าคงไม่รอดนะครับ คงไม่รอดแล้วล่ะโอเคนะ เดี๋ยวทีนี้เรามาคุยต่อนะครับว่าสำหรับตัวแชงตัวนี้สุ่มดีหรือไม่ดี อย่างแรกเลยในช่วงประมาณบ่าย2เนี่ยผมได้ไลฟ์ ไปแล้วนะครับ แล้วก็เรียกง่ายๆว่าเป็นการการันตีละกัน เดี๋ยวผมขอคุยแบบคร่าวๆก่อนนะฮะ เนื่องจากว่ามีหลายคนถามมาเนาะแชงตัวนี้ใช้เพชรเท่าไหร่ 1 ก็คือใช้เพชร 3,000 ครับ แต่ผมคิดว่าไม่น่ามีใครมียกเว้นแต่ว่าจะซื้อ ID ดองเพชรมาอันนั้นเข้าใจได้นะ อันนี้คือกรณีแรกนะครับ ซูมไปเลยครับ 3,000 และคุณจะได้ตรงนี้แชงการันตี ซึ่งมันการันตีเหมือนรอบที่แล้วเป๊ะๆเลย 2 นะครับ การเติมโดยการเติมจะแบ่งเป็นดังนี้นั่นเองนะครับ เอาให้เคลียร์นะ 1 รอบผมสรุปแบบนี้จะได้เข้าใจนะครับ 1 รอบของอันเนี้ย1รอบเนี่ยจะตกอยู่ที่600 เพชร เอาให้เคลียร์นะ ทั้งหมด 75 นะ SP 75 1 รอบเนี่ยคือ 600 เพชร ทั้งหมด 5 รอบก็คือ 3,000 เพชร หมายความว่าถ้าคุณมี 1,200 เติม 3 ใบ ถ้ามีสัก 1,800 เพชร ก็เติม 2 ใบ โอเคไหมครับ 1 รอบคือ 600 เพชร หวังว่าน่าจะเคลียร์ตรงนี้นะ เอาให้เข้าใจก่อน เพราะว่ามันจะได้ไม่งง นั่นเอง เดี๋ยวมีคนถามนะครับว่าสำหรับตัวแชงเนี่ยเล่นได้อีกนานไหม เอากันตรงๆนะ ณ ปัจจุบันมันแพ้หลักๆ คือแค่โซโล และโซโลเนี่ยมันเกลื่อนจริงๆก็ตอนต้นปี แล้วไอตอนที่แชงแพ้เนี่ยมันผ่านมาแล้วครับ หมายความว่าถ้าในช่วงที่ลำบากที่สุดผ่านมาแล้ว และแม่งยังเล่นได้ หมายความว่าเล่นได้ครับ ผมมีแต่เพิ่มนิดหน่อยนะครับ ในส่วนของนิกาเดี๋ยวมีคนถามว่าจะมาสีอะไร ส่วนตัวมาสีเขียวนะ เนื่องจากว่าตอนนี้เป็น meta สีน้ำเงิน 1 ยามาโตะ 2 อุตะโร่ 3 คิดรอ มันเป็นในส่วนของสีน้ำเงิน meta และสีเขียวตัวสุดท้ายที่จะต้องมาผมว่าไม่รอดนะครับ ก็คือนิกะ และคิดว่าน่าจะเป็นหมัดด้วย เพราะว่าลูฟี่น่าจะเป็นหมัดอยู่แล้ว ดังนั้นอาจจะเป็นไปได้สูงมากๆที่ ในเดือนหน้าเนี่ยอาจจะเห็นกันเต็มเซิร์ฟเลยก็คือแชงคู่นิกะครับ เพราะว่าสีเขียวทั้งหมดเนี่ย สามารถฆ่าสีน้ำเงินได้หมดเลยหมายความว่า meta น้ำเงินอยู่ไม่ถึงเดือนนะ เพราะว่าโดนแชงมากบเสร็จเรียบร้อยเลย ไอเนี่ยมันมาหลังจากรอมาแค่ครึ่งเดือนนะก็ลองคิดดูแล้วกันว่าจะเรียกว่ากบดีไหมล่ะ ก็เรียกกบแหละครับ ทีนี้เดี๋ยวมีคนถามเขาว่าแล้วถ้าให้เลือก ตัวมีจะสุ่มตัวไหนดีนะครับ1แชง 2 อุตะ 3 โอเด้งครับ และ 4 คิดรอ ส่วนตัวผมมองว่าต้องแบ่งเป็น 2 ขยักนะครับ ขยักแรกก็คือในส่วนของคิดรอเนี่ยมันเป็น sup ได้ แต่แชงค์อ่ะเป็น sup ไม่ได้ โอเด้งเป็น sup ไม่ได้ หมายความว่าตัวที่ควรสุ่มที่สุดคือคิดรอครับ อันนี้ต้องมีก่อน หลังจากมีเสร็จแล้วเนี่ยค่อยไปสุ่มแชงค์อีกทีหนึ่ง อันนี้ส่วนตัวผมแนะนำแบบนั้นนะครับ หรือว่าถ้าใครกำลังรี ID อยู่คำแนะนำที่ให้ได้ลำบาก แต่ก็ไม่มีทางเลือกนะสำหรับสายฟรีนะครับ 1 เอาให้ได้คิดรอ 2 เอาให้ได้แชงค์ภายในเดือนนี้เอาให้จบ ภายใน 12 วันเนี่ยรีจนกว่าจะได้ 2 ตัวนี้ เป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้ด้วยนะ วงเล็บอีกทีนึงด้วย ควรเป็นนะครับในกรณีที่มีมากกว่า 5 ID เหตุผลเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้านิกะมาคำแนะนำต้องเอา ID พวกนี้ไปสุ่มนิกะอีกทีนึงด้วย สมมุติถ้าได้ 3 ตัวนี้หมายความว่า ID ของคุณจะเล่นได้ยาวเลยเนาะแล้วเผื่อมีคนถามว่าแล้วอย่างแชงค์เนี่ยจะเล่นได้นานไหมผมบอกไปแล้วนะครับว่า ในส่วนของ meta ที่แท้จริงๆคือช่วงโซโลซึ่งมันผ่านมาแล้ว หมายความว่ายาวครับคำตอบคือยาว ให้ตอบแบบสั้นๆที่สุดก็น่าจะ 6 เดือนก็คือ 5 ปี อันนี้สั้นที่สุดคือ 5 ปี แต่ว่าในส่วนของ 5 ปีเนี่ยมันก็ต้องมีทั้งสีแดงและสีเขียว 2 สีเลยนั่นเองนะครับหมายความว่ามันอาจจะไม่ตกถึงขนาดนั้นด้วยเพราะยังไง skill 1มันก็ยัง warp เล่นอยู่ดี เอาให้เขียนตรงนี้ก่อนนะแล้วที่เหลือถ้าใครอยากเห็นคลิปที่ผมสุ่มก็เอาขึ้นให้ดูอยู่นะตอนนี้เลยนะครับเรียกง่ายๆว่า เป็นการการันตีกันไปอ่ะจุกๆนะครับเท่าไหร่บ้างนะก็600เพชรบวกกับ4ใบบัตรแดงนะครับซึ่งในไลฟ์ก็เล่นให้ดูเรียบร้อยทุกอย่างนะครับในการสุ่มเนาะคำตอบเป็นดังนี้ละกันเนาะหลังจากสุ่มแล้วแล้วก็แชงค์เนี่ยยังน่าเล่นคำตอบทุกอย่างเหมือนเดิมนะยกเว้นว่าเอาไปเป็น sup มันทำไม่ได้ และตอนนี้ EXP ผมมีทั้งหมดก็คือ16ตัวแล้วครบทุกตัวที่มีในเกม นั่นเองนะครับก็เลยยอมเติมนั่นแหละเอาง่ายๆหวังว่าน่าจะเคลียร์และเข้าใจนะย้ำอีกที2ตัวนี้ควรมีทั้งคิดรอและแชงค์มีติด ID ไว้ยังไงก็ดีที่สุดย้ำตรงนี้นะขอให้ชัดเนาะ